สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ มื้อนี้ต้องเดินทางไกลครับ จากอุบลไปกรุงเทพครับ เดินทางไปกลับ 1,600 กว่าโลครับผม มีภารกิจอยู่กรุงเทพครับ มีนัดหมายกับเซียนพระชื่อดังย่านลาดพร้าวครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วครับ เป็นร้านค้าของเก่าใจกลางกรุงเทพครับผม ย่านลาดพร้าวครับ เจรจาพระเครื่องที่สะสมไว้ครับ มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้เงินเท่าไหร่ครับ
เอาเก็บไว้ไหมครับ
หลังจากมีการเจรจาต่อรองกันจบครับ
เหมือนกัน ครับ จริงๆใช่ครับอันนี้แยกเก็บไว้ก็ได้ครับ
จบที่แสนกว่าบาทครับ ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวครับ ได้มาแสนกว่าบาท ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับยุคโควิด คุณพระช่วยคุณได้ครับ ช่วงนี้อะไรที่ทำเงินได้ก็ต้องทำครับ แต่ต้องเป็นอาชีพที่สุจริตครับผม ของเก่าภายในร้านครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ ของเก่าของโบราณทั้งนั้นเลยครับ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ได้แชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังครับผม ว่ามีอีกหลายสาขาอาชีพที่น่าสนใจมากๆครับ ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันทุกๆท่านนะครับ ไปตอบช้าหรือว่าเยี่ยมเยียนช้า แต่ว่าก็ไปแน่นอนครับผม ช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่น ไปให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมครับผม สวัสดีครับ